เอ่อ S ในที่นี้มีทั้งหมดกี่ตัว ห้าตัวปะโอเค แล้วไงต่อ สุ่มหยิบสี่ตัวพร้อมกัน อ้าว เอาอีกแล้ว ความน่าเป็นสี่ตัวพร้อมกันนะ แล้วไงต่อ จากเซตเพื่อมาสร้างเมทริกซ์สองคูณสองอ๋อ สร้างมาเพื่อเอามาสร้างเมทริกซ์สองคูณสองก็คือสี่ช่องนี้ โดยที่ความน่าเป็น อ้าว ชัดเจนเลย ความน่าจะเป็นสี่ตัวพร้อมกันงั้นพี่ขึ้นเลย พี อี เท่ากับอะไรนะ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เหมือนเดิม จะจะถามความน่าเป็นพี่ขึ้นตรงนี้ก่อน แล้วไงต่อ หา เอ็น เอส ก่อน โดยที่หลักการทำของพี่ ทั้งหมดมีกี่ช่อง เขาบอกว่าสุ่มหยิบสี่ตัวใช่ไหม
สี่
หยิบสี่ตัวพร้อมกันเลย แสดงว่าทั้งหมดมีกี่ตัว
ห้าครับ
ห้าตัวหยิบมาได้กี่ตัว
หยิบมาสี่
ห้า มาหยิบมาสี่ ก็คือห้าเลือกสี่ แต่เดี๋ยวเพิ่งนะ อ่านโจทย์ดีๆก่อนนะ เขาบอกว่าถ้าสุ่มหยิบสี่ตัวพร้อมกันจาก S โอเค พี่จิวหยิบห้า สี่ สี่ แล้วหลังจากนั้นทำไมต่อ หยิบมาเฉยๆพอปะ
เอาไปสร้างแมทริกซ์สอง
เอาไปสร้างเมทริกซ์ แปลว่าหยิบออกมา พี่เลือกของมาปุ๊บ ทำไงต่อ เอาไปใส่ตามตำแหน่ง แสดงว่าคูณได้อีกสี่แฟก ตามทันนะ
อืม
ฟังดีๆนะ หยิบมาปุ๊บ เขามาทำอะไรต่อ เขาบอกว่าเมทริกซ์นั้นไม่ใช่เอกฐาน ไม่ใช่เอกฐาน เอามาสร้างเมทริกซ์ก่อน สร้างเมทริกซ์ในที่นี้คือ หยิบมาปุ๊บไม่จบ หยิบมาลงในแต่ละตำแหน่งนะครับ ว่าลงได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็คือสามารถสับเรียงได้ ลงได้ สี่ สาม สอง หนึ่ง ตามที่เราหยิบมานั่นเอง ก็คือคูณด้วยสี่แฟกนะ ส่วนด้านล่าง เอ้ย ด้านบน เมทริกซ์มิใช่เอกฐาน เมื่อวานพูดไปแบบแบบในสรุปฟังหรือเปล่า คืออะไร
เมทริกซ์เอกฐาน
มิใช่เอกฐาน ไม่ใช่เอกฐาน คืออะไร
ฮะ
สวยแล้วมึง สวยแล้วมึง คือ
มีแค่เอกฐาน
มิใช่เอกฐาน หรือไม่ใช่เอกฐาน คือ หาเดตแล้วยังไงต่อ นะ
หาเดนแล้วมันไม่เท่ากับศูนย์
เออ ไม่เท่ากับศูนย์ แสดงว่าเราไปหาเดตมาก่อน ว่าจับมันไม่เท่ากับศูนย์ งั้นพี่ขึ้นตำแหน่งก่อน A B C D ก่อนแล้วกันอ่ะ
มีคนทำให้อะไม่เงินทำ
โอเค สวยแล้วมึง เมื่อวานพูดไปเรียบร้อย ชัดเจน อ่ะ กูลง เอ ดี ลบ บี ซี ไม่เท่ากับศูนย์ ไปนั่งหาให้พี่จิวหน่อย ว่าสมการคู่เนี่ยเป็นเลขอะไรดี แต่ถามว่าโหพี่อย่างนี้ผมเดาเลขยากว่ะ งั้นไม่เป็นไร จัดรูปใหม่ ลบอยู่ย้ายข้างกลายเป็น บวกปะ แปลว่าพี่ได้ปะอะไร เอ ดี เท่ากับ บี ซี ปะ อืม
ก็
เอ บี เท่ากับ เอ่อ เอ ดี เท่ากับ บี ซี สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไร
ลบสองหนึ่งหนึ่งสอง
ไปนั่งไล่เลข นั่งไล่เลขเลย นั่งไล่กันจริงๆจังๆเลยก็ได้ ว่าเลขนั้นคืออะไรที่มันคู่หูกันนะครับ อ่ะ สมมติพี่จิวไล่เลย
ลบสอง
ถ้าตรงนี้ลบสอง
หนึ่ง
ตรงนี้ต้องเป็น
หนึ่ง
เอ่อลบหนึ่งได้ปะอ่าลองไล่ก่อนนะ ถ้าลบหนึ่งก็ต้องเป็น
หนึ่งสอง
หนึ่งสองคำถามของพี่มันสลับสามารถสลับภายในกันได้ปะ
ได้
ได้อีกโอ้ยแม่งโลกแตกขอปวดหัวเลยว่ะเฮ้ยเอ้ยแบบหนึ่งอ่าแสดงว่าตรงนี้ได้หนึ่งวิธีและสามารถสลับสลับยังไงได้ อันนี้สามารถสลับกันเองคู่ใครคู่มันนะ ไม่ใช่ว่าเอ่อคู่ใครคู่มันก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียกว่าสลับภายในกันเองก็คือสอง fac สอง fac ตามทันนะ เช่นตรงนี้เป็นลบหนึ่งลบสองตรงนี้เป็นอะไรนะสองหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วต่อมาพี่ก็เลยได้ว่าสลับอีกภายนอก พี่ใช้ปากกาต่างสีนะเขียนต่อ ภายนอกของพี่อีกสอง fac สอง fac ของพี่จึงหมายถึงว่า
ลบหนึ่งสอง
ลบหนึ่งลบสองอยู่ก้อนฝั่งสาหา แล้วก็หนึ่งสองอยู่ฝั่งซ้ายแทนนะครับ โอเค อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ได้ละ ทั้งหมดกรณีนี้ได้หกอ่ะไล่ก่อน นั่งไล่กรณีก่อน โอเค
ใช้เยอะจัง
ศูนย์น่าจะไม่ใช่ เพราะว่าศูนย์ข้างหนึ่งถ้าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ข้างหนึ่งมันหายเรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่ามันหยิบสี่ตัวพร้อมกันทั้งหมดมีห้าตัวเป็นไปไม่ได้ที่จะมีของซ้ำได้นะครับอ่ะรอก่อน
ไม่ใช่แปดเหรอ
เดี๋ยวเราก็ไปนั่งไล่กรณีหรือจะใช้วิธีของที่พิวชอบทำ
สองคูณสองคูณสอง
ใช้อะไรนะ ทั้งหมดลบตรงข้ามได้ปะแม่งง่ายเลย
เออ
หวานเจี๊ยบเลย
พี่ครับ สองแฟกสองแฟกสองแฟกเป็นแปดหรอ
อ๋อขอบคุณมากครับ โอเคสอง fac สอง fac สอง fac โอเค ขอบคุณ เออ ดีละ มันเขียนเลยวะ
เออ
เออ สวยละ เออ ใช่คูณกัน โอเค เขินเลย อ่ะ หรือใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ ทั้งหมดลบตรงข้าม อันเนี้ยน้องๆก็ไปนั่งไล่ก่อน ว่ามีอะไรบ้างกับอีกวิธีหนึ่งคืออะไรนะ ไม่ใช่เอกฐาน ก็เปลี่ยนเป็นใช่เอกฐานก็คือหา det เท่ากับศูนย์ไปแทนเลขนี้ว่าอะไรที่มันคูณกันแล้วมันได้ศูนย์เลือกเอาว่าอันไหนง่ายกว่า แต่ในเมื่อพี่เลือกอันนี้มาแล้วเนาะ งั้นพี่ไล่ให้ดูต่อ ถัดมาเมื่อกี้เราได้ผลลัพธ์คือลบสองมีตัวอื่นอีกได้ไหม เช่นพี่บอกว่าอันนี้เป็นลบสองกับหนึ่งอย่างนี้ได้ปะ
ได้
อ่ะคูณหนึ่งได้เนาะ และตรงนี้เป็นอะไรนะ
ลบหนึ่งสอง
ลบหนึ่งคูณสองได้ไหม ก็จะได้ pattern ลอกเหมือนเดิมปะมันจะคล้ายๆเดิมก็คือสอง fac ที่สามารถสลับแต่ละสองก้อนของภายในกันเอง แล้วก็ไขว้ได้นะครับ อ่ะได้อีกแปดครับ อ่ะเราไปไล่ต่ออีก มีอะไรอีกไหม
ไม่นะ
มีอีกไหมตรงนี้ลอง อ่ะไม่มีแล้วเนาะ ถ้าไม่มีแล้วแป๊บนึงนะ พี่จิวไล่ อันนี้เขาบอกมิใช่เอกฐาน แต่ไอสิ่งที่พี่จิวทำอยู่นี่คืออะไรนะ ไอเลขพวกนี้คืออะไร มันถ้าแทนลงไปปุ๊บมันเท่ากับศูนย์ปะที่พี่ทำอยู่ ตรงนี้คือเลขพวกนี้ถ้าเราใช้มันคือเท่ากับศูนย์อยู่ป่ะ เราคิดอยู่อะแสดงว่าทั้งหมดลบตรงข้ามโดยปริยาย เพราะว่าเดตมันคือไม่เท่ากับศูนย์ แต่ไอเลขที่เราเดามาอยู่พวกเนี้ย เดี๋ยวเราไปแทนในสมการจริงๆดิ สมการของเราคืออะไรนะ เอ ดี ลบอะไรนะ บี ซี ถ้าเราไปแทนปุ๊บ ยังไงมันก็ได้ศูนย์ แสดงว่าเนี่ยคือทั้งหมดรวมกันได้ สิบหก กรณีนะครับ พอพี่จิวได้ สิบหก กรณีเสร็จปุ๊บ ทั้งหมดลบตรงข้าม อ่ะ เดี๋ยวพี่ใช้เป็น อลบตรงข้ามเนาะ เราได้คำตอบละ ข้างล่างได้เป็นเท่าไหร่นะ ข้างล่างเดี๋ยวเราไปคิดก่อน อันนี้ได้เป็น อันนี้ทั้งหมดก็คือ เอ็น เอส นั่นเอง ตรงข้ามของเราคือ สิบหก ข้างล่าง เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปคิดก่อน อันนี้บนมากกว่าล่างอยู่หนึ่งต่อห้าป่ะ ได้ห้า ห้าคูณสี่ fac ก็คือห้า fac ห้า fac ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ แสดงว่า เอ็น เอส พี่จิวได้ละหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแม่ แม่ แม่อะไรครับเนี่ย แม่ แม่สี่เหรอ แม่สี่ได้ ได้เท่าไหร่ยี่สิบหกส่วนสามสิบแม่อะไรตัดอีกสองได้สิบสามส่วนสิบห้าตอบเลยครับ โอเค ก็เลยข้อสี่ครับอ่ะใช้ทั้งหมดลบตรงข้ามนั่นเองนะครับ ตรงที่เมื่อกี้พี่แพมๆไว้ละ แต่เราต้องมาวิเคราะห์กันต่อนิดนึง